สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2568 พบกับช่องหม่อนฉัตรอินปันรักพ่อแม่นะคะ ตอนนี้อยู่บนรถทัวร์นะคะ รถทัวร์ออกแล้ว <laughs> ออกจากชานชาลาแล้ว 3 ทุ่มเป๊ะๆ มืดมืดมืด สวัสดีค่ะ ทัวร์ออกแล้ว รถทัวร์ออกแล้ว เออเฮ้อ นั่งอยู่แถวที่ 5 นะคะ A5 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 สวัสดีค่ะ มีใครมาแล้วบ้าง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยลวงลวง <laughs> ข้างๆไม่มีคนเลยวางกระเป๋าได้ <laughs> ตอนมาวันที่ 25 มากรุงเทพวันที่ 25
สมบัติทัวร์มีไทยเพื่อเดินทาง สวัสดีค่ะท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ก็นั่ง
ดิฉันในนามบริษัทสมบัติทัวร์รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
A5
ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในการเดินทางสู่จังหวัดลำปาง จะใช้ระยะเวลาเดินทาง 8 ชั่วโมงโดยประมาณ หากสภาพของการจราจรและสภาพของอากาศเป็นปกติ ในเที่ยวนี้บริษัทคำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน จึงได้จัดเตรียมพนักงานขับรถไว้บริการ2ท่าน ดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถ พนักงานขับรถท่านที่หนึ่งคนดวงแก้วเทพแก้ว พนักงานขับรถท่านที่สองคุณนพดลนันเพน และดิฉันกาธิการทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับค่ะ ดิฉันขอแนะนำสิ่งในความสะดวกและการบริการภายในรถ เบาะที่นั่งของท่านพนักพิงสามารถปรับเอนนอนได้ที่ปรับพนักพิงที่ปรับรองน่อง
มืดไหมมืดไหม
ที่ชาร์จ USB อยู่ระหว่างซ้ายหรือขวามือระหว่างเบาะที่นั่งของท่าน
สวัสดีค่ะ
ไฟอ่านหนังสือช่องปรับทิศทางความเย็นที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่าน
สวัสดีค่ะขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ห้องสุขภัณฑ์และทางออกฉุกเฉินอยู่ทางด้านท้ายข้างบนของตัวรถ อีกสักครู่จะบริการท่านด้วยอาหารว่างพร้อมทางน้ำดื่ม บริการสมบัติทัวร์เที่ยวนี้จะจอดรับประทานอาหารที่ร้านครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเวลา 20 นาที พร้อมกับผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านกรุณาเก็บของมีค่าของท่านไว้กับตัว กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง เพื่อสุขภาพของท่านและผู้โดยสารท่านอื่น ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในรถและภายในห้องสุขภัณฑ์ และขอความกรุณาใช้โทรศัพท์มือถือเท่าที่จำเป็น หากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม ดิฉันพร้อมบริการท่านตลอดการเดินทาง ขอบคุณค่ะ
มีผ้าห่มด้วยนะ มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ เผื่ออากาศเย็นๆ <laughs> จะสั่นสะเทือนหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้อง มีมือไม้กันสั่น ไม่มีไม้กันสั่น นี่ผ้าห่มสีฟ้า เห็นผ้าห่มไหม ผ้าห่มสีฟ้า มีชื่อสัญลักษณ์ด้วยนะ นี่ ไหม นี่ สวัสดีค่ะ อยู่บนรถทัวร์จ้า รถทัวร์ออก3 ทุ่ม ออกแล้วจ้า ขอบคุณที่ขึ้นไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไปลำปางไหมจ้า <laughs> ใครไปก็ขึ้นมาเลยจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ ไปลำปางกัน 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงไปถึงลำปางก็ 5:30 จ้ะ <laughs> 5:30 นะคะ <laughs> นั่งไปเป็นเพื่อนกันไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> Love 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 ทุกท่านเลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ คุณค่ะ เย็นๆด้วย น้ำเย็นฉ่ำเลย เฮ้ๆดีจัง <laughs> แช่มาเย็นๆเลยชื่นใจ น้องไปแจกข้างหลัง สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วสวัสดีค่ะ อุ๊ยใบเตยไง <laughs> ให้หนูมาแล้ว <laughs> จ้าใบเตย ใบเตยไง ใบเตยงับ ใบเตยงับ <laughs> ทักทายจ้า love love กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะจ้าใบเตยงับ <laughs> อยู่บนรถทัวร์นะคะอู้ เฮ้ย love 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 ใบเตยไง love love ใบเตยงับ <laughs> อ่านผิดอภัยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณบัวทอง อยู่บนรถนะจ๊ะ รถออกแล้วค่ะ ไปถึงลำปาง 5:30นะคะ 8 ชั่วโมง รถออก 3 ทุ่มจ้า นั่งไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> โอ้ให้หัวใจตาโตมาด้วย อะไรให้ก้ามปู <laughs> จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากจ้า <laughs> ยกเยกหน่อยนะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะ นี่ ดูข้างนอกไหมมืดมืด เห็นข้างนอกไหมมืดมืด <laughs> อุ้ย ต่างประเทศ <laughs> ยายกินข้าวกับอะไร <laughs> ใบเตย ใบเตย ใบเตยงับ กินมาม่า <laughs> ต้มมาม่าเอ้ย ต้มมาม่าต้มยำกุ้งมา2 ห่อ <laughs> มาม่าต้มยำกุ้ง2 ห่อ <laughs> เบิ้ลเบิ้ล <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> น้องแจกขนม เออใบเตย ใบเตยกับ อะไรอ่ะกลับบ้านตี 4ค่ะ เอ้า ใบเตยกลับบ้านตี 4เหรอคะเหรอลูก หนู หนูใบเตย กลับบ้านตี 4เหรอคะ มีรถกลับเหรอ กลับรถอะไรคะ กลับรถอะไรลูก คนสวย อืม เดี๋ยว รถว่างมากเลย ไม่มีคนเบียด <chuckles> อ๋อ รถพ่อค่ะ จ้า <chuckles> อืม จ้า พ่อมารับเหรอจ้า <chuckles> ใบเตยน่ารักนะ เป็นเด็กดีนะ <chuckles> Love love มีขนมด้วยนะ <chuckles> กินขนมไหม <chuckles> มีขนมแจก กลับไป กลับไปสุพรรณบุรีค่ะ อ๋อ หนูอยู่สุพรรณเหรอลูก คนสวย ใบเตย อยู่สุพรรณเหรอคะ <chuckles> ดูแลตัวเองด้วยนะ แข็งแรงแข็งแรง กินข้าวเย็นหรือยัง ใช่ค่ะ ใบเตยกินข้าวเย็นยังลูก อือหือ อุ๊ย กินขนมไหม ใบเตยกินข้าวเย็นยังจ๊ะ คนสวยกินข้าวเย็นยังคะ <chuckles> ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะ ตอนนี้หนูอยู่สมุทรสาครอ๋อค่ะ หนูอยู่สมุทรสาคร โอ๊ยอะไรเข้าตา ตอนนี้หนูอยู่สมุทรสาครเหรอคะ อือฮึ ดูข้างนอกดิอย่างมืดเลย อุ๊ย ปิดไฟแล้วอ่ะ <laughs> กินแล้วค่ะจ้า เออ หน้าเป็นสีฟ้าเลย <laughs> ดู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  ดูข้างนอกดิ <laughs> เขาปิดไฟแล้วจ้า ยังไม่ได้กินขนมปังเลยปิดไฟแล้ว <laughs> เห็นไหมมืดมืด ข้างนอก มันจะสั่นๆนะ เห็นไหมคะ ข้างนอกไฟสว่างโล่ๆเลย รถออกจากกรุงเทพ3 ทุ่มนะคะ รถสมบัติทัวร์ออกจากกรุงเทพ3 ทุ่ม ไปถึงลำปางก็ตี 5:30จ้า โอ้ <laughs> น่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีอวตาร <laughs> เคยดูอวตารไหม <laughs> เคยดูอวตารไหมคะ อวตารเนี่ยหน้าเป็นอวตารแล้วเนี่ย <laughs> ดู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  เฮ้ยหน้า สีหน้าสีตลกอ่ะ เป็นสีอวตารเลยอ่ะ เพราะข้างบนมันมีไฟสีฟ้าไงเห็นปะ เห็นปะ ข้างบนเป็นไฟ ฟ้า สีน้ำเงิน ข้างบนเป็นไฟสีน้ำเงิน เคยค่ะ สนุกเนาะสนุกมากเลยเนี่ยเรื่องเนี้ย แต่เก่านะนานแล้วนะ อวตาร ที่หน้าเป็นสีน้ำเงินนะ ตัวเป็นสีน้ำเงินนะ ดูข้างนอกดิ อ่าฮะ ใบเตย ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาคุยเป็นเพื่อนนะคะ ใบเตยงับ ทักทายจ้า อีก2 นาทีครึ่งนะ อีก2 นาทีครึ่งนะจ๊ะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ เนี่ยจะกินขนมแล้วเนี่ย กินขนมไหม เอ๊ะ ขนมปังนะ อืม อืม <laughs> ไม่มีมือฉีกต้องใช้ฟันกัด <chuckles> ใช้ฟันกัด นี่ เฮ้ยใบเตย กินขนมปังนี่ love love โอ้โห จ้าจ้าจ้า love love ใบเตยนะ <chuckles> กินขนมปัง อืม อร่อยนะ อืม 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 <chuckles> เอาไม้ออก ทักทายจ้า ใบเตยเฮ้เฮ้ ใบเตยกินขนมปังจ้ะ ขนมปังรถทัวร์แจก อืม เดี๋ยวลงไลฟ์ก็หลับยาวเลยหลับยาวไปถึงนู่นเลย กำแพงเพชร กำแพงเพชรรถทัวร์จอดพักรถแล้วก็กินข้าวที่กำแพงเพชรเอ้ย กินก๋วยเตี๋ยว ก็ถึงกำแพงเพชรประมาณตี 1นะ อืม ดูสิ มีไส้ด้วยนะ มันจะเป็นไส้ถั่วแดงหรือถั่วดำนี่แหละ อร่อยอ่ะ <chuckles> อืม <chuckles> อวตารกินขนมตอนมืดๆ อืม ทักทายค่ะ อืม <chuckles> ขออนุญาตลงไลน์นะ พบกันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะคะใบเตย ทุกท่านสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ